ยังเป็นปฐมร่มโพคูโลกาหน่วยศาสนาพุทธจักร ยังอยู่เป็นหลักพยาน มีเอกอนุภาพทราบถึงถึงทุกทิศ ยังประจักษ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ประดิษฐาน ผมนั่งกราบรมรุกโน หรือกองพระโพธิญาณแล้วนั่งทำการ ภาวนา อัญเชิญคุณพระมาคุมภัย โอจะนั่งทำการภาวนา แล้วเชิญคุณพระ มาคุมภัย อ่อนเองตั้งสองประกองงาม แล้วลูกจะกราบลงสามจบ ในก็ตั้งทรงประกองงามแล้วกราบลงสามจบมโนนบ นั่งลงนอมกาย ก็รบตั้งซ้ายและขวา ตั้งทูบเทียนหรือข้าวตกดอกมาลาจะขอบูชา ถึงคุณพุทธัตหรือไหว้พระรัตนัง อีกพระธรรมลำเลิศคำสั่งสอนนี่ประเสริฐยิ่ง ยังยอมสาบสิ่งดีหรือชั่ว ในข้อนี้ตัวกว่าฟัง พร้อมไปด้วยคณะสงฆ์ผู้ทรงที่หลังได้คิดมุ่งหวังปฏิบัติ บัญญัติธรรม เคยแสดงแจ้งประจักษ์มีหลักฐาน มาบำรุงด้านศาสนา ไล่ยุคมาแล้วไม่เคยตกตะลำ ยังได้อยู่คู่กับไตรรงค์หรือธงประจำเพื่อได้นำชนชาติ แล้วตามที่ทุกคนปรารถนา จะก็ขอรบถึงคุณบิดรมารดาเจ้า ตุกคำชาวมาช่วยพิทักษ์ เอาบารมีมาแพ้รักษา ในจุดนี้เริ่มเมื่อลูกอยู่ในคันไล่วันมา ประมาณดาเส้นอาณาถ ยังทรมานเสียแทบจะขาดใจ งดงานการกินแม่ไม่ยินดี เพราะกลัวชีวีของลูกน้อย ได้รับผลพลอยเสีย เมื่ออยู่ในครรภ์จนครบกำหนดแล้วจากร่างกาย ตั้งสองทันได้เฝ้าอุ้มชู ในขณะนั้นเลี้ยงดูมา ตั้งเลือบยุงหรือรินไรทันมีแขกให้ไต่ตอม ด้วยความถนอม เฝ้ารักกับลูกกองทานนักหนา จึงนับได้ว่าเป็นพระคุณที่แกกรุณา มาช่วยคุ้มกันลังหรือนาระวังภัย ต่อจากนั้นครูผู้สอนตอนเรียนหนังสือ ในจักมือให้ขีดเขียน ผมตั้งความเพียรแล้วจนสดใส กราบอุปัชฌาย์พระกูสวดที่บวชข้าใหม่ คณะที่ได้พึงรถพระธรรม แต่ยังไม่ค่อยเชื่องชำนาญ โอยังระลึก ถึงครูหมดกลอน ตานสุนทรภู จะก็เคารพถึงครูหมดกลอนตันชุนตอนผู้มาชิงชูดวงมโน แล้วให้ขนานังมีวน พอสีปลาดเลิศฉลาดลักปฏิพันธ์ เพราะท่านรู้ด้านเชิงสิ้นลาพินไทย ตานักทองก้นทองบรรพบุรุษของนัง อัญเชิญวิญญาณเข้ามาเป็นที่ตั้ง แล้วส่งพออย่าไปไหน ตาครูนกหรือตาครูลายให้ผมบายหน้าคลาใคร ด้วยความตั้งใจแล้วนังประกาศอาราธนา ยังเคารพถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศชง ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็คง หรือทานลอยลงในเวหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ก็ด้วยกันดังสัญญา เมื่อครั้งที่นั่งข้ามาเคารพแล้วพึงบารมี ตลอดถึงฐานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกทุกฐานยังเฝ้าคำนวณ เสียแล้วยังทวนที่ พร้อมคณะควายบริงานทุกฐานบรรดามี ได้ทำหน้าที่พัฒนา ให้ทุกคนในพาสุขใจ โดยเฉพาะพระภิกษุสามเณรในวัดนี้ โดยความอารีเคารพรัก ไม่พลักไส งานวันมาฆบูชา ทุกคนก็คงจะเข้าใจเข้ามาในสถานที่ เชิญน้องพี่ทุกคน รวมทำบุญกันโง่วายถือว่าเป็นวันประเพณี อย่าลีกหนี้รับเอาไว้ เรื่องนี้คิดว่าควายเหตุผล เมื่อยิ่งชายมิตรทั้งหลายทันได้มายน ควังเหตุผลนั่งตะลุงคืนนี้ได้มุ่งมา ห้างไอคิวดีมีเดียมาเชียร์กันอย่างชุดชุด มาถึงจุดพบพี่น้อง ที่ทานรองเรียกงา อันโกจงได้นำทีมงานคืนนี้ได้ผ่านมา ดังปรารถนาทำซีดี มอบได้น้องผีทุกคน อันนายงางอนุจิตสกุลงามอนตุกตุกตอนมาบริการ เรื่องนี้ผ่านเหตุผล นำคณะทั้งหลายมาให้ท่านได้ยินยน ตามเหตุผลน้องหรือผี ที่มีมา นั่งชุติบยกยิบมาเสนอสนองตามทำนอง หรือเหตุผลที่ทุกคนยังบนมา มาชมรายการสดสดหรือตามกำหนดที่ได้มา เมื่อเห็นมีขาน้องผี วีซีดีมีแจกจ่าย โดยผลงานในงาน อนุชิตถือว่าเป็นญาติมิตร ทุกทุกคนสร้างเหตุผลทั้งหลาย ได้มอบศิลปิน ชินโบแดงมาชี้แจงอย่างมากมาย นั่งเมืองใต้พบพี่น้อง ทุกคนที่ยังข้องใจ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเข้ามานั่ง สติตั้ง แสดงให้ยิ่งใจได้สดใส กลัวจะเสียเวลาทันที่มา รอแล้วเหนื่อยใจมาติดตามในนิยาย คณะสุทิพย์จะบริการให้ฟัง ก็มาติดตามในนิยาย แล้วคณะสุทิพย์ จะบริการให้ฟัง
ครับผมและชาวคณะครับสักการะบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ ต่อจากนั้นก็กราบวอนคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนถึงคุณของบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์นะครับ และกราบ วอนคุณก้องทวดล้วน จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่นี้ ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆกับที่เป็นที่สักการะบูชา ของพ่อแม่พี่น้องที่นี้นะครับ ครับสำหรับโอกาสนี้กระผมถือว่าเป็นโอกาสดี ที่กระผมและคณะได้รับเกียรติจากคุณทิพย์พิมลนะครับให้เข้ามาทำการ แค่เรื่อยบน แต่มันก็ มาประจวบเหมาะกับวันมาฆบูชาครับพ่อแม่พี่น้อง ได้รวมกันเวียนเทียนนะครับ ระลึกถึง คุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ครับผมครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ไล่ๆฐานนะครับที่ให้กำลังใจ ก่อนที่จะถึงเวลาแคบเรื่อยบนกันนะครับ เพราะ เราต้องแคบเรื่อยบนกันหลังจากเที่ยงคืนนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมการสังเกตเห็นว่าทางหน้าเวทีนี้ ก็มีไฟ แสงสีนะครับ ปิดกับการแสดงครั้งอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็น ความประสงค์ของทางห้างไอคิวดีมีเดียนะครับโดยคุณอนุชิตสกุลอมร ต้องการที่จะบันทึก เทปแล้วก็ วีซีดีนะครับ ไปจำหน่ายครับพ่อแม่พี่น้องแควนแควนหนังตะลุงชาวภาคใต้ หรือผู้ที่เรียกร้องอยากจะชมอยากจะฟัง หนังสุทิพย์เรื่องใหม่ๆนะครับ ข้าข้ากปีที่ผ่านมาผมก็บันทึก ให้พี่น้องชาวไทยได้ชม ได้ฟังกันเป็นรูปแบบของเทปคาสเซ็ต ส่วน วี ซี ดี นั้นเราไม่ได้ มีความตั้งใจที่จะทำกันตอนนั้นนะครับ ครับพี่น้องครับโอกาสนี้ครับนำทีมโดยโคจองเข้ามา ทำการใต้ทำ ผมนำนิยายหนังตะลุงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับคืนนี้ครับเสนอนิยายเรื่องความรักไร้พรมแดน พี่น้องติดตามชมเป็นความสุขความสำราญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ โอ้ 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 โอ้